วันนี้ ขอเป็นโจรแล้วกันนะครับผม B46 ไรเฟิลไปเลยหุยทำไมไม่ไรเฟิลอ่ะ ระเบิดก่อนเลย มีโล่มีโล่ วันนี้เราจะเป็นโจรนะครับ เป้ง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 เอ้ยได้หนึ่งตัวหนึ่งคนแล้ว สวยสวยสวย เฮ้ยเป้ง โอ้สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อน เออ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  เอ้ยเอ้ยค้าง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  เป้ง โอ้ สี่ครับผมสี่ สวยงาม 4-5 ต้อง 45 B 45อะไรครับอย่ากระโดดนะครับนะ กระโดดนี่ เป้งหนึ่ง เป้ง อ้อมหลัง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  อ้อมหลังระวังอ้อมหลังอ้อมหลัง ไปครับไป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  ถือโล่เรียบร้อยถือโล่ ลอดช่องสเปดากอง ยิงขายิงขาเอ้ย เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เอ้ยไม่ตายติดโล่
พร้อมจะลุยเรามานานแล้ว
มันคิดถึงคิดถึง คิดถึงจึงมาหา มาขึ้นมาโอ้โหระเบิดเต็มเลยอ่ะเอ้ย หนึ่งตัวเอ้ยสอง สามไส้แตก ขึ้นขึ้นขึ้นหัวขึ้นหัวเอ้ย โอ้ยนี่ไง90ครับผม คิว9เดส0สวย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  ไปครับผม9เอ้ย10 11 12 13โอ้โห14เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเออ มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิม 14-1 นี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเพื่อน B45 เหมือนเดิม B45
ตัวที่สองไปได้
เฮ้ยบูดีกว่าบูดีกว่า อาก้าหน่อยเดี๋ยวว่าไม่แม่นเดี๋ยวจะว่าเล่นซุ่มเกินไป เอ้ย หมอบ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 ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่ไปไปไปอุ้ยเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง หัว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  dead shot dead shot อุ้มเข้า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  เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย18 18 18 1 18 1 M16 M16 เปลี่ยน M16 บ้าง19ไหม ในแม็กมี19เฮ้ย ทีมเดียวกันนี่มา
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
18 18 1ครับ โอเคเราได้ ระเบิดไป เออ19แล้ว19แล้ว19 20โอ้ <laughs> มัน เอ้ยเรียบร้อย มีโล่มีโล่ วิ่ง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 เห็นไหมเห็นไหมโล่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 เห็นโล่ไหม
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่า
เรียบร้อย สนุกเหมือนเดิม